สมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ จัดการแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นสิงห์ไทยแลนด์อเมเจอร์โอเพ่น 2025 ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ซึ่งเป็นการจัดการแข่งขันครั้งที่ 91 ค่ะ แข่งกันที่สนามปัญญาอินทรากอล์ฟคลับกรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 16 ถึง 19 กันยายนค่ะ ซึ่งรายการนี้ค่ะก็มีนักกอล์ฟจาก 15 ประเทศเนี่ยเข้าร่วมกันทั้งหมด 132 คน ก็การดวลวงสวิงวันสุดท้ายค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ ในบุคคลชายค่ะเหงียนตวงอันนะนักกอล์ฟจากเวียดนามค่ะ ที่นำตั้งแต่วันแรกเนี่ยก็ตีประคองเก็บ 1 อันเดอร์พาร์ 69 สกอร์รวม 4 วันเนี่ย 22 อันเดอร์พาร์ 258 ค่ะ ก็เลยทำให้เจ้าตัวคว้าแชมป์ไปครอง พร้อมกับครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ไปครองค่ะ ส่วนรองแชมป์ค่ะก็เป็น 2 หนุ่มไทยของเรานะที่สู้กันสูสีเลยค่ะ เป็นการสู้กันระหว่างธนวินลีเจ้าของแชมป์ปี 2566 กับธีรวุฒิบุญศรีศรีอค่ะ ตีกันวันสุดท้ายเนี่ยเก็บไป 5 อันเดอร์เท่ากัน แล้วก็จบ 4 วันที่สกอร์รวม 17 อันเดอร์พาร์ 269 63 เท่ากันค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อมาดูผลงานค่ะ 18 หลุมหลังเนี่ยก็เท่ากัน ก็เลยต้องมาดูผลงาน 9 หลุมหลังแทนค่ะ ซึ่งก็เป็นทางธนวินค่ะที่ทำได้ดีกว่า ธนวินเนี่ยตีไป 3 อันเดอร์ ส่วนธีรวุฒิเนี่ยตีไป 2 อันเดอร์ค่ะ ก็เลยทำให้ธนวินลีเนี่ยได้รองแชมป์ไปครอง ผลงาน 4 วันค่ะ 64 64 70 แล้วก็ 65 ตามด้วยธีรวุฒินะที่ทำผลงาน 4 วันที่ 66 66 66 แล้วก็ 65 ค่ะ ทีนี้ค่ะขยับจากหนุ่มๆนะมาดูที่บุคคลหญิงกันหน่อยค่ะ ซึ่งจบ 3 วันค่ะ เป็นอนาอีวานากะนะคะนักกอล์ฟจากญี่ปุ่นค่ะ เป็นผู้นำที่ 13 อันเดอร์ โดยมีวันออนอาชิรยาศรีวงศ์ค่ะ เจ้าของแชมป์เก่าเนี่ยไล่มาเป็นอันดับที่ 2 ที่ 11 อันเดอร์ตามอยู่ 2 สโตรกค่ะ พอมาในวันสุดท้ายค่ะ ก็เป็นอีวานากะนะที่ตีสบายๆค่ะ เก็บไป 7 เบอร์ดี้ถึงแม้จะเสียดับเบิลโบกี้ที่หลุมสุดท้าย แต่ว่าก็จบวันด้วย 5 อันเดอร์ค่ะ สกอร์รวมอยู่ที่ 18 อันเดอร์พาร์ 262 ก็เลยทำให้เธอคว้าแชมป์ไปครอง ชนิดที่เป็นผู้นำตลอดทั้ง 4 รอบค่ะ แล้วก็ครองถ้วยเกียรติยศรังสฤษดิ์ลักษิตานนท์นะนายกสมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทยไปด้วยค่ะ ส่วนการชิงอันดับที่ 2 ค่ะ ก็มาเท่ากัน 2 คนนะเป็น 2 สาวไทยของเราค่ะ อย่างนโมหลวงนิติกุลค่ะ วันสุดท้ายทำไป 4 อันเดอร์พาร์ 66 กับอชิรยาศรีวงศ์ค่ะ ที่ส่งท้าย 3 อันเดอร์พาร์ 67 ค่ะ ซึ่งเธอทั้ง 2 คนเนี่ยก็จบด้วยสกอร์รวม 14 อันเดอร์พาร์ 266 ก็ต้องมาดูผลงาน 18 หลุมสุดท้ายค่ะ ซึ่งนโมเนี่ยดีกว่าก็เลยได้รองแชมป์ไปครอง ด้วยผลงาน 4 วัน 65 67 68 แล้วก็ 66 ในขณะที่ทางอาชิรยาค่ะ ผลงาน 4 วันเนี่ยอยู่ที่ 65 67 67 แล้วก็ 67 ค่ะ ส่วนรายการต่อไปค่ะจะเป็นการแข่งขันสิงห์กรุงไทยจูเนียร์กอล์ฟแชมเปี้ยนค่ะในรอบคัดเลือกสู่สิงห์ไทยแลนด์จูเนียร์เวิลด์กอล์ฟแชมเปี้ยนชิพนะแข่งขันกันที่สนามนาราฮิลกอล์ฟรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับค่ะที่จังหวัดลพบุรีคลาส C เนี่ยจะแข่งขัน 11-12 ปีนะคะส่วนคลาส D ค่ะจะอยู่ที่ 9-10 ปี แข่งขันกันวันที่ 26-28 กันยายนแล้วก็คลาส A ในอายุ 15-18 ปีแล้วก็คลาส B อายุ 13-14 ปีค่ะ